สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดขอเชิญรับฟังครับ
ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับส น จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดเป็นการนำเสนอแง่คิดคำสอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเราทั้งหลายอย่างไรและถ้าทำตามคำสอนเนี่ยจะมีความเจริญเติบโตและเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างไรการนำข้อคิดจากพระคัมภีร์มาเพื่อที่จะจุดประกายให้ท่านทั้งหลายคิดต่อเนี่ยจะช่วยให้ท่านทั้งหลายได้มีสติและมีแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นไม่ใช่เดินไปท่ามกลางความมืดมัวแล้วก็ไม่มีความแน่นอนไม่แน่ใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความเจริญก้าวหน้าและมีความสุขในการที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นทั้งสุขกายและสุขใจเหล่านี้เป็นความมุ่งมา่ปรารถนาของทุกคนนะครับท่านผู้ฟังในทุกศาสนา มักจะสอนเรื่องของการทำคุณงามความดีในวันนี้จึงตั้งหัวข้อว่าเราจะถวายด้วยใจ ตามคำสอนของคริสตศาสนาอย่างไรอย่างที่บอกทุกศาสนามักจะสอนให้คนทำดีแต่บางครั้งการทำดีก็มักหวังผลตอบแทนเสมอซึ่งเป็นเรื่องปกติวิสัยของความเป็นคนเพราะถ้าทำอะไรลงไปแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะเกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลที่ทำให้ตัวเองมีความสบายใจ และก่อให้เกิดความมุ่งมั่นในการที่จะทำความดีนั้นต่อไปแต่ในความเชื่อของชาวคริสต์นั้นการทำความดีก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนต้องกระทำแต่การทำความดีในที่นี้มิได้หมายความว่าเราจะต้องหวังผลจากการกระทำของเราเสมอไปเพราะเราเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่รักและห่วงใยชีวิตของเราเป็นอันมากแม้ว่าเราจะทำผิดทำบาปเดินในทางที่ไม่เป็นบุญเป็นกุศลมีวิบากกรรมมากมายก่ายกองไม่สามารถที่จะกู่ให้กลับคืนมาสู่วิถีชีวิตที่เป็นคุณงามความดีได้ต่อไปอันที่จริงในความเชื่อของชาวคริสต์นั้นการทำบาปหรือการทำในสิ่งที่ผิดพลาดบกพร่องและไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวไม่ยอมกลับใจเนี่ยผลที่ได้รับก็คือความหายนะของชีวิตแต่ด้วยความรักความเมตตาที่พระเจ้ามีต่อทุกคนพระองค์ไม่ทรงประสงค์หรือไม่ทรงมุ่งมา่ปรารถนาที่จะให้ทุกคนเนี่ยพบกับความหายนะหรือพบกับความตายเพราะฉะนั้นวิธีเดียวในการที่จะกอบกู้วิถีชีวิตของทุกคนที่ทำผิดหลงผิดหลงไปจากทางของพระเจ้าให้กลับคืนมาได้เนี่ยก็โดยการที่พระเจ้าลงมาตายแทนมนุษย์เสียเองเพราะฉะนั้นการที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนทั้งๆที่พระองค์ไม่ได้ทำผิดทำบาปอะไรแต่ยอมตายแทนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการแบกรับเอาอาชญากรรมทั้งหลายที่เรากระทำนั้นไปไว้บนบ่าของพระองค์เพราะฉะนั้นการตายแทนของพระองค์ก็เป็นการไถ่ถอนความผิดความบาปและความไม่เอาไหนของเราไปจนหมดสิ้นเราจึงมีสถานะที่เป็นบุตรเป็นลูกของพระเจ้าต่อแต่นี้ไปก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในหนทางขององค์พระเยซูคริสต์และเชื่อว่าการที่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่นี้เองที่เป็นโอกาสให้เราทำคุณงามความดีต่อไปเพราะพระเจ้าได้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์แล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ทุกคนมุ่งมา่ปรารถนาที่สุดก็คือการมีความเจริญงอกงามของชีวิตเนี่ยเราจึงจะต้องทำสิ่งที่ดีตอบแทนพระเมตตาคุณของพระเจ้าซึ่งเราเรียกว่าการถวายขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสอดคล้องต้องกันกับพระประสงค์และน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือจะต้องมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันและทำในสิ่งที่ดีงามมากกว่าที่จะเอารัดเอาเปรียบฉกฉวยประโยชน์และก่อกรรมทำเข็นไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นการถวายก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราสำนึกในพระเมตตาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะที่เราทำนั้นเนื่องจากพระเจ้าได้ทรงมอบสิ่งที่ดีที่สุดก็คือมอบชีวิตให้เราอีกครั้งหนึ่งทั้งที่เราควรจะมีความพินาศหรือว่าประสบความหายนะไปแล้วแต่พระเจ้ายังทรงโปรดให้เรามีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่จึงเป็นผลกำไร จากการที่พระเจ้าทรงสิ้นพระชนม์พระเจ้าทรงแบกรับความทุกข์ยากลำบากทรงแบกรับความตายแทนเราไปจนหมดสิ้นแล้วเพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่ชีวิตที่มีอยู่นี้จึงเป็นชีวิตที่ตอบสนองพระเดชพระคุณของพระผู้เป็นเจ้านั้นด้วยการถวายด้วยการขอบพระคุณพระเจ้านี้เองจึงเป็นคุณธรรมชั้นสูงที่ชาวคริสต์ทุกคนยึดถือปฏิบัติเพราะฉะนั้นการที่เราไปโบสถ์ก็ดีการที่เราร่วมสามัคคีธรรมหรือร่วมนมัสการพระเจ้าในโอกาสต่างๆก็ดีและมีการถวายทรัพย์กันมีการนำเงินมาใส่ถุงถวายเนี่ยก็เป็นการสำนึกในพระคุณของพระเจ้าส่วนเมื่อนำเงินมาถวายหรือนำสิ่งต่างๆมาถวายพระเจ้าแล้วเนี่ยใครจะเอาไปใช้อย่างไรก็เป็นความรับผิดชอบของคนคนนั้นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่ต้องไปคาดคั้นไม่ต้องไปคะยั้นคะยอว่าจะต้องเอาเงินนั้นไปใช้อย่างนั้นเอาเงินไปใช้อย่างนี้ไม่จำเป็นครับก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ที่นำเงินไปใช้หรือนำสิ่งของต่างๆที่เรามามอบถวายไว้ในพระคลังของพระเจ้าเนี่ยไปใช้ตามพระประสงค์ของพระองค์ท่านนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราให้ก็ให้ไปเลยไม่ต้องตะกิดตะขวงใจว่าให้ไปแล้วเนี่ยก็จะไปทำอะไรอย่างนี้เป็นการให้ที่สบายใจผมจะขออ้างตำนานของชาวยิวหรือชนชาติอิสราเอลในสมัยโบราณที่สอนว่าพระเจ้าเนี่ยทรงบัญชาให้ผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างโมเสสเนี่ยให้ชนชาติอิสราเอลทุกคนนำเงินมาถวายไว้ในพระมหาวิหารของพระเจ้าและเงื่อนไขในการนำเงินมาถวายก็คือนำเงินแค่ครึ่งเชเคล หรือครึ่งเชเขนเชเคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเชเคิลในภาษาฮีบรูเนี่ยนะครับมาถวายไว้เพื่อเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าและเพื่อเป็นการสำนึกในพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของแต่ละคนอันที่จริงเงินครึ่งเชเคลเนี่ยในสมัยพระคัมภีร์ก็มีค่าเท่ากับข้าวบาเล่หรือข้าวสารประมาณสัก160เม็ดแค่นั้นเอง160เมล็ดซึ่งน้อยมากมีน้ำหนักประมาณสัก8กรัมหรือ8ขีดเห็นจะได้แม้เราจะไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าเงินครึ่งเชเคลในสมัยพระคัมภีร์เนี่ยจะมีมูลค่าเท่าใดแต่หากจะเทียบกับอัตราซื้อขายหรืออัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าค่าจ้างแรงงานในปัจจุบันเนี่ยก็คงเท่ากับเงินน้ำหนัก1ออนซ์นั่นเองหรือมีมูลค่าเท่ากับ17เหรียญสหรัฐอเมริกาซึ่ง1ออนซ์เนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับ 28.5 กรัมดังนั้นเงินน้ำหนัก8กรัมจึงมีค่าเท่ากับเงิน5เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือถ้าจะเอาอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันประมาณ 30-31 บาทก็ประมาณ180 บาทเป็นต้นเพราะฉะนั้นเงินครึ่งเชเคล ในคำสอนของชาวอิสราเอลที่ผู้นำได้รับพระบัญชาจากพระเจ้าให้ทุกคนนำมาถวายไว้ในพระมหาวิหารนั้นน่ะก็แค่ไม่ถึง200บาทแต่ว่าเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนในสมัยเมื่อ 2,000-3,000 ปีมาแล้วเนี่ยมาเทียบเคียงกับอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเงินครึ่งเชเคลเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักน้อยแต่ว่าค่าของเงินก็มีน้อยด้วยแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปมันอาจจะมีคุณค่ามากมายก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเทียบเคียงกันได้แต่หลักๆก็คือว่าให้นำเงินส่วนหนึ่งมาถวายไว้ในท้องพระคลังของพระมหาวิหารเพื่อที่จะใช้ในกิจการต่างๆทางพระศาสนาพร้อมๆกับการช่วยเหลือเกื้อกูลทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้คนยากจนคนที่ไม่มีที่พึ่งพิงคนที่มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจหรือคนที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสังคมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในตำนานของชาวยิวหรือความเชื่อของชาวยิวในตอนแรกๆเนี่ยโมเสสซึ่งเป็นผู้นำชนชาติอิสราเอลเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะไอ้เงินแค่ครึ่งเชเคลเนี่ยจะสื่อความหมายอะไรแม้โมเสสจะทราบดีว่าเงินจำนวนแค่นี้เงินครึ่งเชเคลเนี่ยมีค่าไม่มากนักเนี่ยนะครับในทางกายภาพแล้วเขาไม่ค่อยเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรในทางความเชื่อในทางจิตวิญญาณหรือในทางด้านจิตใจด้วยเพราะฉะนั้นโมเสสจึงมีความรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจมันหมายความว่าอย่างไรที่พระเจ้าบัญชาให้ทุกคนเนี่ยนำเงินครึ่งเชเขนซึ่งมีมูลค่าไม่มากนักเนี่ยมาถวายไว้ในพระมหาวิหารแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นเงินเล็กน้อยแค่นี้เนี่ยมันมีความหมายและมีคุณค่ามากมายเพราะเป็นการบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นเป็นความตั้งใจของแต่ละคนที่นำเงินมาถวายเพื่อใช้ในพระราชกิจหรือใช้ในการพระศาสนาขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าคนที่นำเงินมาถวายเนี่ยเอาเงินนี้มาอย่างไรและถวายด้วยใจถวายด้วยความเต็มใจหรือเปล่าหรือถวายไปก็เสียดายไป หรือไปขโมยเข้ามาหรือไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นมาแล้วมาถวายไว้กับพระเจ้าเพราะถือว่าเป็นเงินที่ตัวเองได้มาเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์แต่มาฟอกในพระมหาวิหารหรือมาฟอกในทางศาสนาเนี่ยตามความเข้าใจของพวกเราทั้งหลายก็คือว่าพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยกับเงินที่นำมาถวายอย่างนี้แน่นอนเช่นเดียวกับการที่คนในยุคปัจจุบันบอกว่าเนี่ยนำเงินมาถวายมากมายแต่ว่าหารู้ไหมว่าที่มาของเงินนั้นน่ะมันมาอย่างไรมันเป็นเงินที่ฟอกมาจากการทุจริตคดโกงการคอร์รัปชันการขายยาเสพติดการกดขี่ข่มเหงใช้แรงงานคนอย่างเยี่ยงกระทาสหรือเป็นการค้ามนุษย์ไม่มีใครรู้หรือถ้ารู้ก็คงจะไม่ได้อะไรมากมายเพราะคิดว่าเป็นเงินก็เป็นเงินแต่ในทางความเชื่อของชาวคริสต์นั้นเงินที่มาถวายให้กับพระเจ้านั้นต้องเป็นเงินที่บริสุทธิ์เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองไม่ใช่เงินที่ไปลักไปขโมยหรือไปทุจริตคดโกงเข้ามาหรือไปกดขี่ข่มเหงคนอื่นเข้ามาด้วยเหตุนี้การถวายหรือการนำเงินมาถวายไว้ในท้องพระคลังขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจึงต้องเป็นเงินที่มาจากความมุ่งมั่นความตั้งใจ และความเต็มใจของผู้ที่นำมาถวาย พระเจ้าจึงทรงบัญชาให้นำเงินครึ่งเชเขนไปเผาไฟซะก่อน โมเสสจึงมีตาสว่างขึ้นและเข้าใจพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทันทีว่าหัวใจสำคัญของการนำเงินครึ่งเชเขนมาถวายนั้นก็คือเมื่อพระเจ้าทรงสำแดงให้โมเสสเห็นว่าเงินครึ่งเชเขนที่ถูกเผาในกองไฟเนี่ยพระองค์ทรงหมายให้โลหะที่ประกอบเป็นตัวเหรียญตัวเงินเนี่ยถูกเผาและหลอมละลายจนไม่เหลือสภาพของความเป็นตัวเงินครึ่งเชเขนนั่นเลยหลอมจนมันละลายไปจนหมดสิ้นเป็นการสื่อความหมายว่าสิ่งที่นำมาถวายพระเจ้านั้นย่อมจะต้องถูกนำไปใช้ตามพระประสงค์ของพระองค์เราไม่มีสิทธิอำนาจใดๆที่จะเรียกร้องให้เงินครึ่งเชเขนที่เรานำมาถวายแด่พระเจ้านั้นคงสถานะคงรูปแบบคงรูปของความเป็นเงินครึ่งเชเขนตามความรู้สึกนึกคิดหรือตามที่เราต้องการได้เพราะฉะนั้นมันมีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับว่าการที่นำเงินครึ่งเชเขนมานั้นก็นำมาให้กับพระผู้เป็นเจ้าส่วนจะนำไปใช้อย่างไรก็เป็นหน้าที่ของผู้มีความรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของคนที่ได้รับมอบหมายและต้องใช้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ใช้ตามที่เราต้องการไม่ใช่ใช้ตามที่ผู้ถวายต้องการหรือผู้บริจาคต้องการนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่ออย่างนี้นี่เองที่ทำให้เราพร้อมที่จะอุทิศถวายตัวเพื่อพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยการไม่คิดเห็นแก่ตัวเองไม่ติดยึดอยู่กับอัตตาของตัวเองหรือความเป็นตัวกูของกูแต่ยอมสละละวางทุกสิ่งรวมทั้งตัวตนของตนด้วยเพื่อที่จะเป็นข้ารับใช้อย่างสัตย์ซื่อขององค์พระผู้เป็นเจ้าแม้จะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบากอาจจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อาจจะไม่ได้รับความพึงพอใจจากผู้คนมากมายที่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่เขาไม่พอใจเราก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเพราะเราทำทุกสิ่งด้วยใจของเราและทำด้วยเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าที่จะเห็นแก่หน้าของมนุษย์เพราะฉะนั้นเมื่อเราถวายด้วยใจเราก็พร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่จะติดตามมาตามพระประสงค์และตามพระกรุณาธิคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าการทำเช่นนี้จึงเป็นสานุศิษย์ที่แท้จริงขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือเป็นสาธุชนที่แท้จริงที่มีหัวจิตหัวใจในการมอบถวายเพื่อพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าที่จะได้รับการยกย่องสรรเสริญได้รับเกียรติคุณได้รับเกียรติบัตรมากมายได้รับการยกชูให้เป็นบุคคลตัวอย่างเราไม่ต้องการอย่างนั้นคนที่เป็นสานุศิษย์หรือเป็นสาวกที่แท้และมีคุณค่ามากพอในสายพระเนตรของพระเจ้า ต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่งดงามและไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองแต่เห็นแก่พระราชกิจของพระผู้เป็นเจ้าและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีสันติสุขเพราะว่าเราได้ผ่านการทดสอบขั้นสูงสุดและสามารถยืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือจะถูกตำหนิติเตียนจากการที่เรายืนอยู่ฝ่ายพระผู้เป็นเจ้าเราก็พร้อมที่จะถูกทดสอบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคนเช่นนี้เหมือนกับเงินครึ่งเชเขนที่นำไปเผานำไปหลอมจนกระทั่งไม่คงรูปของความเป็นเงินอีกต่อไปนั้นก็มีค่าในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะกลัวอะไรไปอีกนอกจากมอบกายถวายชีวิตให้พระเจ้าใช้ตามพระประสงค์ของพระองค์ผมเชื่อว่าการที่เราถวายตัวถวายใจให้กับพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องและทำด้วยความเต็มใจเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์ย่อมจะได้รับพระพรมากมายแม้ว่าพรนั้นอาจจะไม่ถึงตัวเราก็อาจจะตกทอดไปถึงลูกหลานของเราก็ได้อันนี้เป็นความสุขใจแบบไม่สามารถที่จะหาซื้อด้วยเงินด้วยทองได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นการเป็นสาวกที่แท้หรือเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นสาธุชนที่มีความสัตย์ซื่อชอบธรรมจึงมีจุดเริ่มต้นจากการทำตามพระมหาบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและทำด้วยความเต็มใจยอมทำตามพระประสงค์ของพระองค์โดยไม่ติดยึดอยู่กับสถานภาพของตัวเองไม่ได้ต้องการที่จะได้รับการยกย่องหรือความเป็นใหญ่เป็นโตในสังคมแต่อ่อนน้อมถ่อมตนพร้อมที่จะยอมรับต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่จะตามมาพร้อมถูกทดลองและถูกทดสอบทุกรูปแบบจนกระทั่งขั้นสูงสุดก็คือการที่ต้องตายต้องถูกทรมานหรือทนทุกข์มากมายถูกทดสอบถูกทดลองแต่เราก็ยังยอมที่จะอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและยังคงรูปของความเป็นเงินแม้ว่าจะไม่มีรูปร่างหน้าตาตอนที่เรามาถวายแด่พระองค์การที่เรายืนหยัดอยู่ฝ่ายพระเจ้าและถูกทดสอบขั้นสูงสุดเหมือนกับเงินครึ่งเชเขนที่ถูกเผาเป็นเครื่องบูชาเราก็มีความภาคภูมิใจและมีความสุขใจแม้จะไม่คงสภาพเดิมทางกายภาพแต่ทางด้านจิตใจนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงขั้นสูงสุดจนกระทั่งเป็นเครื่องมือที่ใช้การได้ที่ยังประโยชน์ต่อพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่มีค่ามากชีวิตของเราจึงได้รับการแปลเปลี่ยนเป็นท่อพระพรเป็นแหล่งแห่งพระพรแก่ผู้อื่นเป็นบุญเป็นคุณในการที่จะนำพาให้ลูกหลานได้เห็นถึงความรักความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามีน้ำจิตน้ำใจ ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลแก่กันและกันโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตนเองแต่เห็นแก่การอยู่ร่วมกันในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าคนเช่นนี้ที่ปฏิบัติตนเช่นนี้ที่ถวายตัวถวายใจเช่นนี้จึงมีคุณค่ามากพอที่พระเจ้าจะทรงใช้ให้เกิดผลเป็นประโยชน์ในกิจการต่างๆของพระองค์เราก็ได้รับการยอมรับได้รับเกียรติจากผู้คนโดยทั่วไปเพราะเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนดีเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจเป็นคนที่เห็นแก่ผู้อื่นและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเราก็จะไม่ติดยึดอยู่ในสถานะนั้นเพราะถือว่าเป็นสถานะเพียงชั่วคราวแต่สิ่งที่เราได้รับก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัยและพระองค์ทรงให้เราได้ทำพระราชกิจของพระองค์แม้เราจะเป็นคนเล็กน้อยต่ำต้อยเพียงใดก็ตามคนที่ยอมถวายตัวแด่พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้จึงเป็นคนที่มีเกียรติอยู่แล้วดังคำสอนที่บอกว่าคนใจกว้างย่อมเจริญรุ่งเรืองคนที่ให้น้ำแก่ผู้อื่นย่อมได้รับน้ำตอบแทนรวมทั้งน้ำจิตน้ำใจที่จะให้แก่กันและกันด้วยเพราะฉะนั้นการถวายด้วยใจจึงเป็นการถวายโดยไม่หวังผลตอบแทนและเป็นการให้เป็นการบริจาคด้วยใจยินดี ดังที่ท่านเปาโลได้สอนว่าให้เราถวายอย่างเต็มใจไม่ใช่ให้ด้วยการนึกเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยการฝืนใจเพราะฉะนั้นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจและมีความเข้าใจเช่นนี้จึงเป็นคนที่สมควรได้รับการยกย่องสรรเสริญแม้ว่าบางครั้งบางคราวอาจจะรู้สึกลำบากอึดอัดและขัดใจบ้างในการอยู่ร่วมในสังคมเพราะการอยู่ในสังคมนั้นจะต้องทำตามกระแสจะต้องทำตามที่สังคมต้องการแต่ว่าในความเชื่อของชาวคริสต์นั้นถ้าเราเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักเรามากจนสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมอบกายถวายชีวิตให้พระองค์ทรงใช้ตามพระเมตตาตามพระกรุณาธิคุณของพระองค์ชีวิตของเราจึงมีค่าและมีเกียรติเพราะเราได้ถวายตัวถวายใจโดยไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองและไม่ได้เห็นว่าจะต้องได้รับอะไรเป็นการตอบแทนเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่ได้รับจากพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มหาศาลเกินกว่าที่มนุษย์คนใดจะทำได้คือการที่พระเจ้าทรงตายแทนเรานั่นเองขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายได้เข้าใจและยอมมอบกายถวายชีวิตในพระราชกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ
ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้า มองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชาที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ